Welcome everyone to OPERACLUB EPT channel by DJ Gaming Harry Hui. Today we will open this four box guy. Panini Mosaic, Panini Prizm Soccer, and Panini Select Baseball. Last one is Panini Prizm Football. Let's see what we gonna get today. วันนี้เรามาตามหาอะไรกัน ไปดู ขอเริ่มจากเบสบอลนะครับ เพราะว่ามีแค้นกันอยู่นะ ในนี้จะมี one of one อยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้นะครับ ก็หวังว่าเช่นนั้นไปกันเลย
Let's go! Are you ready?
ในนี้จะมีการ์ดพิเศษที่เป็นเลสดิสโก้อยู่นะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไร Select ปี 2021 นะ เป็นงานที่หายากแล้วนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะ โอ้ มีใบทองปะเนี่ย โอ้ โกดิสโก้ไม่เลวนะ ก็ลองจาก one of one แหละ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรอก แป๊บหนึ่งนะ ขอปรับความชัด ประมาณเนี้ย โอเค รู้สึกจะเป็นโกตัวนี้ก็ silver นะ แซกการเรตโกเราเป็น ไม่ใช่ rookie นะ เนลสันครูซใครเนาะไม่รู้จักเลย มินนิโซตาทับ10ก็ถือว่าไม่เลวนะ ได้โกมาครอง ถ้าจะให้ดี one of one น่าจะดีกว่านะ เราได้ silver 2ใบเลยเหรอสเปนเซอร์ฮาวเวิร์ดเฮ้ย คนนี้ไม่เลวนะ เลสดิสโก้ rookie ด้วย ลาเฟล แล้วก็เบนฮาช 25 man คุ้มแล้ว บอกเลย เพียงแต่ว่าเราต้องไปลุ้นเนลสันเนี่ย มันใคร ผ่านไปครับแบบเร็วนะ กล่องนี้มันจะน้อยนิดนึง เพราะว่า Select เนี่ยเป็นของที่ค่อนข้างหายากนะครับ ไม่ค่อยออก retail เท่าไหร่ แต่เขาทำมาออก retail อ้าว ไหนดู Soccer สักกล่อง Prizm นี่เป็นงานที่ออก ของออกยากมากบอกเลย ลำบากที่จะได้ดีนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ เดี๋ยวแง้มๆดูหน่อย มีอะไรดีไหม ไม่มีอะไรพิเศษนะ 3 ใบเป็นบู 2 นะครับ ไรอัน เซมิ เมสันโม ส่วนมากการ์ดธรรมดานี่มันจะมากับ โอ้เซนเตอร์ด้วย สวยมากใบนี้ แมท ไอแซค ฮาร์เดน จอช เจมิส โอลิเวอร์ ลูกี้ โอ้ พอบอกก้า แมนยูมาแล้ว1ใบ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ เราจะมีพริซึมตัวใหม่นะ ที่จะเปิดแล้วก็โมเสกตัวใหม่ด้วย ที่เป็น พรีเมียร์ลีกนะครับ ก็น่าจะวันสองวันนี้เพื่อนๆน่าจะได้ดูในคลิปรอติดตามนะครับ กับเบล สตีเวน คาสเปน โอ้ อเล็ก แม็ก อันนี้ไม่เคยได้นะ นี่ครั้งแรกเป็น rookie บีบแต่ให้ก่อนเลยนะครับ มาถึง silver ครับ แมท แล้วก็เป็น ลีดยูไนเต็ด ทีมที่ผมชอบนะอดีตเมื่อก่อนขอ rookie แล้วกัน โอ้ เป็น rookie ด้วยแพทริก แบมฟอร์ด ใบนี้ใบฮิตแล้ว ทีมโปรดผมซะด้วยเนี่ย เวสต์บอมวิส อัลเบียน rookie ด้วย โอ้ มีแต่ rookie ทั้งนั้นเลย การ์ดสวยด้วย นี่ก็ rookie ครับ โอ้ ได้ rookie สองสามใบรวดนะ ไม่เลวนะ มาทีฟ สรุปแล้วก็ Emergent เป็น rookie ป่ะไม่ใช่นะ แล้วทำไมถึงเป็น Emergent ได้ ไม่เลวไม่เลว ใบเนี้ย บู เขาเรียก ตัวนี้เขาเรียกบูพาวซ่านะครับ มันจะวิ่งวับวิ่งวับ ที่เหมือนกับเวฟอะแต่มันไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเป็นวิ่งวับแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ด มันไม่ได้เป็นเวฟ มาต่อไป เอานี่แล้วกัน <sighs> เหนื่อยหน่อยนะ สี่กล่อง เน้นๆ ได้โกมาใบหนึ่งไม่เลวเลยนะ ถ้าจะให้ดีอะวันออฟวันจะดีมาก เราไปแอบดูไหม ว่ามีอะไรดีหรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรดีนะ โอเค เจอนาร์ด จอร์แดนเลิฟโอ้ย ไอเนี่ย โอเคนะ My boy เลยเนี่ย นิก ซีดีแลมนี่ก็เก่ง ได้อยู่ ทอมเบรดนี่ก็โอเค ไม้ ไอ้นี่ไม่รู้จัก คาย ไม่รู้จัก แอนโทนี กิฟสัน ไอ้นี่โอเคอยู่ อามาริคูเปอร์ เม็กซัน ซิลเวอร์ แม็กโจลูกี้ พระเจ้า นี่มัน พระเจ้าชัดๆ เป็น silver ด้วยนะ สวยมาก นี่ลองจากทรเวอร์ ลอเรน rookie ปีนี้เลยนะ แม็กโจนนะ ลูเซลวิลสันนี่ก็โอเค โอ้ คูเซก แบทแมน rookie เทเลนในนี่โอเค โอ้ เซตนี้มาไม่เลวเลยนะ ต่อไปก็ rookie ล้วนๆแล้วนะ เดวันเทสมิธนี่ก็โอเค นิคคอลลิน แซกวิลสันนี่ก็โอเค ออเมริกา rookie นะ โอ้ได้แม็กโจนอีกแล้ว ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาแต่เราได้ตัว silver ด้วยนะ ชอบเลยทีเดียว ผ่านไป เทเลนเนี่ยโอเค เป็น red pulsar ด้วย งดงาม ลาวิสกา จูเนียร์ แลนช์เบทแมน ลูเซลวิลสันนี่โอเค น่าจะเป็น rookie นะ แต่ว่านี่เป็น second year ของเขาแล้วมั้ง แต่คนนี้โอเคนะปีที่แล้ว การ์ดเขาใช้ได้อยู่ มา ถึงไคลแม็กแล้ว ขอเป็นโกอีกสักใบไม่ได้เหรอ ในนี้มีโกนะครับ โมเสก 20 21 ไม่มีอะไรดีดูแล้ว ไม่มีกงมีโกหรืออะไรพิเศษ เราก็เตรียมใจมาแล้วนะ ว่าในเซตนี้เราได้โกเบสบอลมาแล้ว สกอตแลนด์ เจนส์ มูดู เวลิก โอบาน ชื่ออ่านยากอะ รุสเซีย เบเจลนี่ พิโอนี่ ซิสโต แพทริก ปีเตอร์ กูลาซี สตีแวน เอนเดเมสัน อิตาลี นิโคร เนโก จอส แคนซิโล โอ้ เอ็มบัปเป้ ปั๊ปเป้ ไม่เลวนะ แต่ว่าถ้าคุณเป็น red เป็นโกเป็นอะไรก็ได้จะดีกว่านี้ แฟรงค์เดจูน เมสันกรีนวูด อ๋อ สุฟาตีพระเจ้า คือมึงออกตัวดีไปหมดแล้ว แล้วมันจะเหลืออะไรล่ะเนี่ย เดเชล เลสโพเซอร์ อันนี้เป็นลูกกี้ของรัสเซียนะครับ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ ใบสุดท้าย โปแลนด์ พระเจ้า คริสเตียโนโรนัลโด ซาด โอ้โห บลูพลาซ่าครับ ทัมมี่ซิลเวอร์ อันนี้ก็ไม่ โอ้ นึกว่าจะ โอ้ ใจหายใจคว่ำเลย นึกว่าไม่มีอะไรแล้วใบนี้นะครับ ในที่สุดก็ออกมา ลูกพ่อ ดาวเด่นของวันนี้เลยนะ นี่ถ้าเป็นเลส นี่ก็ color match ไปแล้วนะ แทมมี่ซิลเวอร์ ขอตั้งโชว์หน่อยเถอะ แม่ มาจนได้ ไม่ใช่ง่ายนะที่จะได้มา โอเคครับวันนี้เปิดครบทั้ง 4 กล่องเรียบร้อยแล้วก็ใบนี้คือใบฮิตของเรานะ คริสเตียโนโรนัลโด บลูพลาซ่าโมเสก กิฟเลยนะครับ ไม่น่าจะมีตำหนิตรงไหน มุมสวย เซนเตอร์ ไม่มีรอยให้ 10 โอเคครับยังไงคืนนี้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ พิช